นิธานสาดกว่าด้วยเรื่องพระมหาสนกศาสติยิ่งด้วยวิริยปรารมีในศาสต์นี้พระองค์ทรงเกิดเป็นพระโอรสของพระเจ้าอาลิะาสานกแห่งเมืองมิทิลาพระบิดาสวรรคต ตั้งแต่พระองค์ยังอยู่ในพระคันเนื่องจากเหตุสงครามกับพระเจ้าโปลสนกผู้เป็นพระอนุสาแล้วเสียใสในสนามรบพระมารดาทรงลบลี่ไยแล้วเดินทางไปเมืองกะละจัมปาอาจารย์ทิสปปะปโมกเดินทางผ่านมาพบพระนาง แล้วเกิดความสงสารเลยฮับเอาเป็นน้องสาวให้ดำลงชีวิตอยู่กับขบรัวของตนต่อมาบ่อนานพระนางก็ได้ประสูติโอรสออกมาแล้วใส่ซื้อให้โอรสว่าพระมหาสนกุม,มานเมื่อจะเลินเติบโตขึ้นมาก็ทรงมีพวกเด็กน้อยในมู่บานนั่นเป็นเพื่อนลิน แต่ถึงข่าวอลวาดปิดเทียงกันพวกเด็กน้อยก็ได้วาวให้ว่าลูกกำพ้าพระองค์ก็ได้ทาพระมันดาอยู่ตลอดถึงเหตุผลที่ถึกเอินว่าลูกกำพ้าพระนางเห็นถีที่จะลีกเลี่ยงบ่ได้จึงได้เล่าเหตุการณ์ความจริงให้ฟังทั้งหมดตั้งแต่นั้นมา พระมหาสนกจึงตั้งใจศึกษาศิลปะวิทยาที่เกื้อกูลต่อนามพระองค์ในภายภาคหนาจนสำเร็จอยู่มามือหนึ่งพระมหาสนกตัดสินใจว่าจะ,สะเสด็จไปยังเมืองมิถิลาเพื่อแก้แค้แทนพระราศบิดาให้ได้แต่จะเดินทางให้ไหวนั่นคือเดินเพือทางทะเล พระอ,องค์ทรงคิดถึงการค้าขายเพื่อจะสวยให้มีทึนพอเต่าโฮมพลและหาซื้ออาวุธไว้ใส้ขบวนเฮือแ่นออกจากถาได้เจ็ดวันก็เกิดมีลมพายุหาย้าพัดอย่างแหง้งจนเห็ดหายเฮือเพพังพวกพ่อขาต่างๆก็ได้ตกใจเป็นอย่างยิ่ง ส่วนพระมหาสนกบ่ได้ตกใจไปตามคนอื่นเลยในขณะที่เหือจมนำอยู่นั่นพระองค์ก็ปีนขึ้นไปเสาใบลมของเหือแล้วเลียวไปเบิงทางทิศของเมืองมิทิลาแล้วก็โดดลงสู่น้ำทะเลในวันที่เหือของพระมหาสนกลมจมนั่น ที่เมืองมิธิลาก็ได้มีพระเจ้าโปลสนกทรงสวรรคตพระมหาสนกทรงลอยน้ำอยู่กลางทะเลได้เจ็ดวันพอถึงวันอุปโปสถพระองค์ก็ทรงบ้วนปากด้วยน้ำทะเลแล้วทรงสมทานอุปโปสถสิ้นในมือนั่นนางมณีเมฆคลาเทพธิดา ผู้กวดทองทะเลได้บินมาพบพระมหาสนกทรงลอยนำอยู่นั่นจึงได้ถามพระมหาสนกว่าพระองค์ลอยนำอยู่นี่ดนปันไดจะถึงพังพระมหาสนกก็ได้ตอบว่าเฮาเสื่อมันว่าความพยายามจะเหตุให้สำเร็จผล พระอ,องค์จึงเล่าความจริงให้ฟังนางมณีเมฆลาเกิดความสงสารจึงช่วยอุ้มเอาพระมหาสนกไปทรงที่ส่วนอุทยานในเมืองมิถิลาแล้วทรงวางพระอ,องค์ลงไว้ในแผ่นหินแผ่นหนึ่งพระเจ้าโปลสนกมีพระธิดาองค์หนึ่งซือวาศิวลี เจ้าหญิงองค์นี้มีหูโสมที่งดงามใายใดได้เป็นพระสามีจะได้เป็นกษัตริย์ปกครองล่าสสมบัติสืบต่อจากพระเจ้าโปละสะนกะที่เมืองมิธิลาแต่ชายที่จะได้เป็นพระสามีของนางนั้นต้องมีคุณสมบัติคือหนึ่งเหดให้เจ้าหญิงโปรดปาน 2. สามารถยกคันธนูขนาดพันคนยก 3. ผู้จักหัวนอนบัรลังสี่เหลี่ยม 4. ส,สายที่สามารถสี่คุมทรัพย์สิสหแห่งได้แต่บอมีทายคนใดเ็ดตามเมื่ินใครได้เลยจนกระทั่งได้ปล่อยลายสลดสลดเสียงไทคู แล้วลาชลดก็ได้แลนไปยุตอยู่ทีพระแทนบอลพระมหาสนุกนอนอยู่ดังนั้นพระมหาสนุกจึงได้อภิเศกสมรสกับพระนางสิวลีตามเงินไขที่ได้กำหนดไว้ด้วยความปืมปิติยินดีของขรา,าะบริพานและชาวเมืองทั้งหลายพระเจ้ามหาสนุก ได้ทรงครองราสสมบัติมานานเลยนึกถึงพระราสมารดาและอาจารย์ติสาปโมที่เมืองกะละจำปาวันหนึ่งจึงทรงให้ทะหารอมากไปหับทั้งสองมาอยู่นำที่เมืองมิถิลาอยู่มามือหนึ่งพระมันดาก็ได้ประทานโอวาทขอให้พระเจ้ามาหาสนก ทรงปกครองแผ่นดินด้วยศิลธรรมและให้สร้างโหงทานขึ้นหกแหง่งหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ตั้งใจบำรุงบ้านเมืองบำบัดท,ทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาราฎรอีกอยังนิมนมนพระปัจเจกพุทธเจ้ามาสันพัตาหารที่พระราสวังอยู่เรื่อยๆต่อมา พระเจ้ามาหาสนกจึงมีพระราชโอรองค์หนึ่งที่มีพระนามว่าทีคาอุกุม,มารพระองค์ทรงได้แต่งตั้งให้เป็นพระมาหาอุปราชและทรงให้ปฏิบัติราชการแทนพระองค์อยู่เรื่อยๆอยู่มามือหนึ่งพระองค์ก็ได้ทรงเปรียบเทียบระวางการเป็นกษัตริย์ และการออกบวชพระองค์จึงได้ละนึกถึงพระปัจจิกะพุทธเจ้าจึงได้ตัดสินใจออกบวชโด,ดยมอบหมายภารกิจให้แก่พระโอรสและกาวลาพระนางศิวลีแล้วจึงสเสด็จมุงนาไปถึงปาหิมะพานก็ได้ตั้งใจจะเลินสินสมาธิปัญญา เป็นเวลาแปดวันก็ได้สำเร็จอภิญญาสมบัติแล้วก็ได้ขึ้นไปสวยสุขอยู่ในพรมโลกต่อไป